สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออกไปอัปเดต ให้กับบ่าวลีที่ว่าบ่าวลีนั่นได้เอาซื้อเป็นจะเป็นถังถังน้ำ แล้วก็กับแท่งปูนเนาะ ที่จะนำไปสร้างเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็โอ่งเก็บน้ำให้กับ ครอบครัวของอ้ายเซ้งอะเนาะก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวลีก็สิได้เอาเครื่องไปส่งให้ทางอ้ายเซ้ง บ่าวอ้วนก็เลย สิไปอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งนำกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็เราก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่เรือนของอ้ายเซ้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้เราก็สิให้ช่างอั่น ให้ช่างเขาเจ้าอั่นยก ยกเอาแท่งปูนนี่เนาะ ไปไว้เรือนของอ้ายเซ้งเนาะนี่ก็กำลัง เขาเจ้ากำลังยก จะเป็นถังบรรจุน้ำเนาะ ที่บ่าวลีนั่นได้ไปซื้ออยู่ ห้วยทรายเพิ่นมาเนาะ อยู่แถวบ้านเราบ่มีเนาะบ่าวลีก็เลยได้ไปซื้อ อยู่ที่ตัวเมืองเพิ่น จากนี้เราก็ใช้ช่างเนี่ยหาเมือเพราะว่ารถเราขึ้นไปบ่ได้เนาะไปหาเรือนอ้ายเซ้งน่ะ สองคนเอาก็ได้ ผู้หนึ่งเอาทางนั้นผู้หนึ่งเอาทางท้ายก็ได้ว่า เอานี้ลงก่อนก็ได้เนาะ อันนี้เราก็สิให้ ช่างเอาขึ้นมา ทีละอันทีละอันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้เขาเจ้านี่กิ่งไป ก็มันหนักเนาะ
สู้
เราก็สิย่างมาก่อนเนาะ เพิ่นก็เป็นบ่าวลีกับนั่น ก็ได้ช่วยกันแบกตอนไปเนาะ อืม ที่สองคนนั้นก็เขาเจ้าจะค่อยยกค่อยหามกันมานะเพราะว่ามันหนัก อืม เขาเจ้าจะกิ่งมาเนาะ หลังจากที่ว่าเรามามอบบ้านมอบเรือนให้กับอ้ายเชียงนั้นบ่าวอ้วนก็บ่ได้มาเลยเนาะ แต่โดนโน้นแหละเนี่ยมาในห้องจะเป็น ห้องน้ำเนาะก็สำเร็จ ละเอียดดีพ่อแม่พี่น้อง
คือบ่กิ่งเขามาเอา ปีนลงเนี่ย
คือว่าเขาเจ้าเฮ็ดคันไดจะได้เฮ็ดฮาวลงมาให้ทางอ้ายเชียงเพิ่นเนาะ สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่า นี่งามอยู่พ่อแม่พี่น้อง อืม ตัวนี้เขาเจ้าจะได้เอาปูนทอก ทอกขึ้นสูงประมาณสามสิบเซน ห่างจากหน้าดินขึ้น
ครับเอาเนาะ
นี่พ่อแม่พี่น้อง
เอาได้เนาะ
ตัวนี้จะเป็นห้างลิ้นที่ว่าสร้างเขาเจ้าได้เฮ็ดเนาะที่ จะตรงคันฝนตกลงมานี่ก็จะตกใส่ในนี่นี่พ่อแม่พี่น้อง ตกลงใส่ใน ถังน้ำนี่เลย นี่ ตกลงมาหลังจากนั้นเราก็สิได้ ต่อท่อออก ตามนี้กอกให้ทางอ้ายเชียงเพิ่นเนาะ
แข็งแน่นี่
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือที่เฮามาที่อิดนั่นอ้ายเชียงเพิ่นบ่อยู่เอ้ยอ้ายเชียงเพิ่นไปอาบน้ำมาเนาะเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ได้อาบน้ำมาแล้วเนาะ นี่เราก็สิได้ อัปเดตทางบ่าวลีนี่
สบายดีไอ้เซ็ง
จะมอบ
สบายดี อ่าสบายดีหน่อยไหมสบายดีไหม
ห้องน้ำน่ะให้กับ อ้ายเชียงเพิ่นเนาะ
อืมโลสบายดีไหม
สบายดีอ้ายเชียงสบายดี
ไปเสียสบายดี
สบายดี
อ่า ไปหยังมากอ่ะ
สบายดี
อาบ
ไปอาบน้ำเออเพิ่นไปอาบน้ำมาพี่น้อง เนาะก็ไกลบ่น้ำเฮาไปอาบน่ะ
ไก่
ไกล โอ้ย่างไปเนาะ
โดย
อืมเอาตีนขึ้นหน่อย ตีนขึ้น
อันนี้ก็ใช้ทางบ่าวลีเนี่ยสัมภาษณ์กับทางอ้ายเอื้อยเพิ่นเนาะ
อันนะ มื้อนี้หั่นน้องสิเอาอุ้งน้ำมาให้สร้างเพิ่นติดตั้งให้เด้อ อ่าตรงเอาไว้ใส่น้ำฝน ใส่น้ำฝนเวลาฝนตกมานะเมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ อ่าฝนตกเฮาเฮาบ่ได้มาตั้งอุ้งซ้ำถ้าบ่ซั่นนี่สิได้น้ำไว้ใช้แล้ว <laughs> เนาะไอ้เซ็งเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยัง
ก็คือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สร้างเพิ่นติดตั้งสำเร็จแล้วก็เฮาก็ค่อยนำใช้
นี่ ตัวนี้จะเป็นหางลิ้นเนาะที่ว่า
เนาะ เอาไว้เฮ็ดสวนเฮ็ดผักอะนะ
สร้างเพิ่นได้ใช้เนาะ
อ่าเอาไว้ปลูกผักแล้วเฮาก็ค่อยกินก็ได้
บ่าวลีก็ได้แนะนำให้กับสร้างเพิ่นนี่เอา
อันต้นกล้วยอันนี้มันปลูก
ท่อนี่ใส่เป็นหางลิ้นลงมาเนาะมาแล้วเราจะตรง
ฮะ
ต่อเป็นลงมาแล้วก็จะมาใส่ นี่เนาะ
อ๋อไอเส้นเป็นผู้ปลูกอ่ะ
ที่เจ้าเนี่ยตรงน้ำฝนลงมาใส่อุ้งตัวนี้เนาะนี่
ปลูกเมื่อวานนี่เนาะ
คือสร้างเพิ่นก็จะต่อลงมาแล้ว
เนาะ
ต่อเป็นมาก็จะเอาของงอนี่ใส่ก็จะเอา
เนี่ยการ ครัวเนาะ
น้ำนี่เข้าไปในนี่เนาะ
เส้นเป็นผู้แปลงอ่ะ
จะมีสองจุดเนาะที่ว่าบ่าวลีเพิ่นแนะนำ สร้างเฮ็ดเนาะ
แม่เส้น
ก็คือจุดจุดนี้เฮาเฮาจะเอานะ
น้องเบิ่งสภาพมันเฮือนเนาะ
จะเป็นแท่งยางพลาสติกใส่เนาะ
น้องเบิ่งให้อายแปลงบ่นะ
ตัวนี้จะเป็น
อันใดเนี่ย นะ
แท่งปูน
ว่าบ่ให้มันดอกบ่ให้มันดู
ใส่ทางเทิงเนาะ
นะเวลามันติดฝนติดแรงอะไร
นี่ จะเป็นแท่งปูนพ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นแท่งปูนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหางลิ้น หางลิ้นแล้วเวลาฝนตกน้ำย้อยใส่นี่เราจะตกใส่ในนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ เขาเจ้าได้ใส่สามแท่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง มันจะมีสามแท่ง เนาะเดี๋ยวนี้เราใส่ที่แล้วดอก แล้วจากนั้นสร้างก็จะได้เท เทพื้นนั่น ประมาณสิบเซนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็จะได้เอาปูนนี่ยาตาม ที่ว่าแท่ง ตีนแท่งเนาะสอง แท่งแถวยองขึ้นเนาะ โอเคเราก็จะไปเบิ่งที่ว่าบ่าวลีนั่น แนะนำให้กับ ครอบครัวของอ้ายเซ็งเพิ่นเนาะว่าบ่าวลีเพิ่นจะแนะนำให้ทางอ้ายเซ็งเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะ
แล้ว นางก็ยังได้ไปตักน้ำอยู่อ่ะ ตักอ่ะ อันนั้นไอ้เซ็งเอาไม้ไผ่นะมันน่ะนะเอาไม้ไผ่มาแปลงไม้คานฮู้ดิ เออ เอาไม้คานนั่นใส่แล้วก็คู่ใส่สองเบื้องเฮาจึงบ่หนักหลายคือมันน่ะเราเห็นนั่นน้องหลาไปตักกันเราติ๋วมาจะเนี่ยเมื่อยแขนมันบ่ เออเฮาเฮาใส่ไม้คานน่ะบัดนี้เนอะไอ้เซ็งแปลงให้ลูกเนอะ อืม ก็เฮา อยากให้ไอ้เซ็งอันอันเฮ็ดแนวสบายให้ลูกกันแหละเนาะไม้คานมันหยังหามันสบาย แล้วก็เบิ่งอันเขาเจ้าแปลงแข้งแล้วแล้วก็เบิ่งบกให้มันเพียงหนาแค่นั้นน่ะ บกแล้วก็เบิ่งเก็บเมียนอนามัยให้มันดีอันเช็ดให้มันยุ่งมันยะตามของล่างชุดนี้น่ะ เบิ่งอนามัยมันงามๆเด้อ เฮือนเฮาน่ะ
ฮะสบายดีอ้ายเซ็งสบายดี สบายดี สบายดีน้องสบายดี สบายดีไอ้เสือ
สบายดี
เอ่อ ตะกี้กำลังไปหยังมาน่ะ
ไปอาบ
ไปอาบน้ำ โอ้ไปอาบน้ำเนาะอาบอยู่ไกลอ่ะ
ไก่อยู่
จะไปอาบอยู่น้ำห้วยเพิ่นน่ะ
เลยดู
โอ้อาบน้ำห้วยเพิ่นเนาะ
เลย
เอ่อเดี๋ยวนี้สำบายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
สบาย
ถึงสองสามมื้อก็สิสำบายแล้วบ่ได้ย่างลงไปอาบน้ำอยู่ห้วยแล้ว
สบายเลย
เพราะว่าบ่าวลีเพิ่นก็ได้ซื้อโอ่งน้ำมาให้แล้วแล้วก็ ต่อหางลิ้นลงแล้วบัดนี้หลังจากที่ว่าฝนตกเนาะ
อืม
น้ำก็จะได้เข้าไปในโอ่งนั้นหมดแล้วก็แทงใส่แล้วบัดนี้นะ
ขอบใจ
ก็ดีดีใจบ่ที่ว่ามีผู้มาช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยน่ะดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะโอ้ดีใจบ่น้อยที่ว่าจะได้อุ้งน้ำน่ะ
ดีใจ
ดีใจดีใจน้อยเสียงน้อยได้อุ้งน้ำเนาะคักเนาะมื้อหน้านี่สบายได้บ่ได้อาบน้ำห้วยแหละอาบอยู่นี่สบายเวลาฝนตกมานี่น้ำจะไหลลงทางเลียนมาลงชนิเลยสบายซะทางเฮานี่จะได้โตนะหัวกอกกันซะเปิดน้ำกอกเลยสบายเนาะดีใจเนาะน้อยเนาะ
ดีใจ
ดีใจขอบใจเพิ่นแหน่ขอบใจเนาะเอาดีใจขอบใจเพิ่นได้เอ้ย
ขอบใจ
เออ
ใจดี ดีใจ
ขอบใจน้อยๆเออคักเนาะอืมนั่นก็คือหน้าที่ว่าบ่าวลีได้บอกเนาะคือว่าบอกบอกให้อ้ายนี่อนามัยเฮือนเนาะอนามัยแล้วก็ตั้งโลกไก่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะบ่าวลีบอกเนาะอืมๆตอนนี้มื้อหน้าก็ให้อ้ายก็ให้ตั้งตั้งโลกไก่เขาสิซื้อไก่มาให้อ้ายเลี้ยงเด้อ
ขอบใจ
ซื้อตั้งโลกไก่แล้วแล้วก็บอกบอกแล้วก็ทางบ่าวลีก็สิซื้อไก่เป็ดไก่มาให้เลี้ยงหามาฮอดนี่ก็อ่าทางน้องก็สิได้กลับก็ได้เชียงเด้อได้ขอลาตัวกลับก่อนว่ามื้อหน้าค่อยเข้ามาอัปเดตเติมค่อยกลับเข้ามาถ่ายครอบครัวของอ้ายเติมเด้อเอากลับก่อนน้อยกลับก่อน
<coughs> อุดไม่ไม่อุดบาย
กลับก่อนเอ้ย กลับก่อนน้อยบ๊ายบาย
บาย
บายอืมโอเคโอเคก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการมาอัปเดตบ่าวลีมอบจะเป็นแท่งน้ำเนาะแท่งน้ำที่ว่าเราจะเอามาตวงน้ำฝนไว้ให้กับทางครอบครัวของอ้ายเซ้งไว้ใช้เนาะก็ได้มามอบเพิ่นให้กับเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ยังก็ยังบ่แล้วเทื่อเนาะแต่ว่าเราเราก็จะได้เอาอุ้งแล้วก็กับแท่งปูนนั่นมามอบให้ช่างเนาะในนี้ก็เราก็จะได้วางให้ช่างนั่นดำเนินเวียกของช่างกันต่อไปเนาะหลังจากที่ว่ามื้อหนึ่งสองมื้อสำเร็จแล้วแล้วก็บ่าวลีก็ยังสิได้มามอบมอบให้กับครอบครัวของอ้ายเซ้งนี่ใช้เป็นอย่างเป็นทางการเนาะเพราะว่าเราเอามาในมื้อนี้เราก็จะเอาเครื่องมาที่มามอบให้ช่างไว้เนาะมันก็ยังบ่แล้วเทื่อเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็ขอติดตามรับชมกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วถ้าหากเมตตาสงสารครอบครัวของทางอ้ายเซ้งเพิ่นถ้าหากถ้าอยากบริจาคช่วยเหลือก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านที่บริจาคมาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนถ่ายในคลิปต่อไปเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ